นี่อาจจะเป็นจุดสังเกตแรกหรือว่าจุดเตือนแรกที่มองว่าร่างกายของเมกุมิเนี่ยกำลังพังดีจ้าเอาละครับก็ต้องขอต้อนรับผู้ติดตามทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ช่อง 9298 Channel part ของเราในวันนี้นะครับเราก็จะมาทำเกี่ยวกับการที่ตัวของสุคุนะนั้นเนี่ยเขาเรียกเอาร่างจริงของเขาออกมาแล้วนะครับจาก spoil ที่เราลงไปเมื่อวานเนาะถ้าใครติดตามเนี่ยเขาจะรู้นะครับผมซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่ามันมีจุดเตือนมาแล้วนะครับแต่ไม่รู้ว่าพี่ๆเพื่อนเนี่ยคิดเห็นเหมือนกันหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่าก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ผมด้วยแล้วก็ถ้ากดแล้วเดี๋ยวไปลุยกันได้เลยนะครับต้องบอกก่อนว่าการที่สุคุนะเนี่ยเอาร่างจริงออกมานะครับผมจาก spoil เมื่อวานนี้เนี่ยคือมันมีเหตุมาจากทางด้านตัวของฮาจิเมะนะครับที่เขาใช้เทคนิคคำสาปของเขานะครับซึ่งเดี๋ยวเราค่อยไปพูดคุยกันเนาะอย่างที่เราได้สัญญาไว้นะครับซึ่งเทคนิคคำสาปของฮาจิเมะเองเนี่ยมันจะถูกอธิบายว่าเป็นเทคนิคคำสาปที่จะสร้างร่างกายใหม่ของเขาขึ้นมานะครับเพื่อให้สามารถระเบิดการโจมตีได้ทุกประเภทนะครับผมที่ตัวของฮาจิเมะสามารถทำได้นะครับจากพลังงานคำสาปของเขานะครับแล้วก็ไอวิชาคุณไสยนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันเพิ่มความคล่องแคล่วให้กับฮาจิเมะใช่ไหมแล้วก็ทำให้ตัวของฮาจิเมะเนี่ยถ้าไปสัมผัสใครนะครับคนนั้นเนี่ยจะต้องละลายหรือว่าสิ่งนั้นเนี่ยจะต้องละลายนะครับแต่มันก็เป็นเหมือนดาบสองคมอย่างที่ทุกคนรู้กันเลยนะครับว่าตัวของฮาจิเมะเองเนี่ยมีร่างกายนะครับผมที่มันเหนือมนุษย์มันจึงทำในสิ่งเหล่านี้ได้นะครับแต่เมื่อไหร่ที่ไอวิชาคุณไสยนี้หรือว่าพลังงานคำสาปนี้เนี่ยมันหมดลงนะครับหรือว่าสิ้นสุดลงเนี่ยร่างกายก็จะสลายหายไปนะครับผมเรียกได้ว่าแข่งกับเวลากันเลยทีเดียวนะครับแต่ตรงนั้นเนี่ยเราไม่ต้องไปสนใจมากเรามาสนใจที่สุคุนะดีกว่าซึ่งเราจะได้เห็นจากในรูปนะครับซึ่งผมคิดว่าหลายคนเนี่ยน่าจะได้เห็นกันแล้วนะครับผมพอหลังจากที่ตัวของฮาจิเมะใช้เทคนิคคำสาปของเขานะครับมันก็จะมีอยู่ฉากหนึ่งใช่ไหมที่ทางด้านตัวของฮาจิเมะเองเนี่ยเขาได้มีการไปต่อยสุคุนะนะครับผมที่ใบหน้านะครับผมในจังหวะที่สารละลายเนี่ยมันยังติดอยู่ที่มือของเขานะครับซึ่งแน่นอนว่าพอหลังจากที่สุคุนะโดนต่อยนะครับเราจะได้เห็นว่าทางด้านตัวของสุคุนะเนี่ยก็เริ่มละลายใช่ไหมแน่นอนนะครับว่ามันก็มีการอธิบายในส่วนของสุคุนะด้วยนะครับว่าจริงๆแล้วนะครับผมก็สุคุนะเนี่ยมีวิธีที่จะฟื้นฟูร่างกายเดิมของเขากลับคืนมาเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับโดยที่ไม่ต้องใช้วิชาคุณใส่ย้อนกลับเลยด้วยซ้ำนะครับแต่สุคุนะเนี่ยจงใจที่จะยังไม่ได้ใช้มันนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยแหละมันเลยทำให้เราเนี่ยทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับต้องบอกก่อนว่าก่อนที่สุคุนะนั้นเนี่ยจะมาสู้กับโกโจใช่ไหมสุคุนะก็ได้มีการย้ายร่างจากยูจิมาที่เมกุมินะครับแล้วก็มาทำพิธีอาบน้ำอาบท่าอะไรเรียบร้อยนะครับและเราเนี่ยจะให้ทุกคนเนี่ยไปดูในตอนที่216นะครับหลังจากที่สุคุนะเนี่ยขึ้นมาหลังจากการอาบน้ำแล้วนะครับทุกคนเนี่ยจะได้เห็นเลยใช่ไหมว่าตัวของสุคุนะเองเนี่ยจะมองไปที่มือของเขานะครับซึ่งแน่นอนว่าพอมองไปที่มือเนี่ยเราจะเห็นว่ามือของเขานั้นเนี่ยมีรอยร้าวอยู่ตรงนิ้วเล็กน้อยนะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยไม่แน่ใจว่าหลายคนเนี่ยคิดเหมือนกันหรือเปล่านะครับผมแต่โดยส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่ามันอาจจะเป็นอีกหนึ่งจุดนะครับผมที่เตือนตัวของสุคุนะว่า ร่างกายนี้เนี่ยมันใกล้จะถึงขีดจำกัดแล้วนะครับแน่นอนว่าเมกุมิเนี่ยมีคุณสมบัติที่พอที่จะเป็นภาชนะให้กับเขาได้ใช่ไหมแต่ก็ไม่รู้ว่าจะทนพลังของสุคุนะได้มากน้อยแค่ไหนนะครับไม่เหมือนกับยูจิใช่ไหมซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็เลยอาจจะเป็นการเตือนมานะครับว่าเนี่ยมันเริ่มร้าวแล้วนะบวกกับคำพูดนะครับผมหลังจากที่ตัวของสุคุนะนั้นเนี่ยขึ้นมาจากบ่ออาบน้ำนะครับหรือว่าพิธีกรรมของอุราอุเมะนะครับเคนจาคุเนี่ยเขาก็เลยได้ถามไปนะครับว่านายโอเคหรือเปล่าทำสีหน้าแบบนั้นนะครับสุคุนะก็เลยได้บอกว่าสำหรับตอนนี้ถ้าเขาต้องต่อสู้กับผู้ใช้คุณไสยนะครับผมการรักษารูปร่างลักษณะแบบนี้ไว้เนี่ยก็จะดีกว่านะครับผมมันก็อาจจะเดาได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยสุคุนะเองเนี่ยจะเรียกร่างนั้นเนี่ยมาตั้งแต่ตอนนั้นเลยก็ได้นะครับแต่เขาเก็บไว้เพื่อที่จะสู้กับทางด้านโยโรสุใช่ไหมแล้วก็ไหนจะสู้กับทางด้านตัวของโกโจนะครับเผื่อหน้าตาของเมกุมิเนี่ยมันอาจจะทำให้ศัตรูเนี่ยเขวได้บ้างอะไรประมาณนี้นะครับโดยความคิดส่วนตัวนะผมมองว่าเขาเนี่ยก็เตรียมแผนแบบนี้เอาไว้นะครับก็เลยยังไม่ได้เรียกร่างนั้นออกมาจนกระทั่งมาต่อสู้กับฮาจิเมะที่ไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกับทางด้านตัวของเมกุมินะครับเขาจึงได้มั่นใจที่จะเรียกร่างเก่าของเขากลับคืนมานะครับเพราะว่าร่างนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าหมดประโยชน์นะครับผมสำหรับเขาแล้วก็ว่าได้นะครับซึ่งมาถึงตรงนี้เนี่ยหลายคนอาจจะงงว่าเฮ้ยแล้วที่ผ่านมาที่สุคุนะมันใช้วิชาคุณไสยย้อนกลับนะครับผมรักษาร่างเมกุมิเนี่ยคือมันยังไงอะไรแบบนี้ใช่ไหมหลายคนอาจจะงงสำหรับส่วนตัวผมเองเนี่ยผมก็งงเหมือนกันว่ามันมาได้ยังไงนะครับแล้วมันใช้ยังไงอะไรแบบนี้ใช่ไหมแต่ถ้าเราลองไปเปรียบเทียบกับเรื่องโบรุโตะนะครับที่ทางด้านโมโมชิกิเนี่ยมันอยู่ในร่างโบรุโตะใช่ไหมเหมือนกับตัวของสุคุนะเนี่ยอยู่ในร่างของเมกุมิเลยนะครับผมถ้ามองในมุมมองเดียวกันกับโบรุโตะก็คือโมโมชิกิมันฝังอัคระคามะไว้กับโบรุโตะนะครับผมแล้วก็รอเวลาให้อัคระคามะเต็มแล้วมันก็จะยึดร่างของโบรุโตะแล้วก็กลายเป็นร่างของมันใช่ไหมซึ่งตัวของสุคุนะเองเนี่ยก็อาจจะรอเวลาแบบนี้ก็ได้นะครับแต่เพียงแค่ว่าของสุคุนะเนี่ยมันสามารถเลี่ยงร่างเก่ากลับมาได้เลยนะครับผมแต่แค่มันไม่เลี่ยงเพราะมันอยากรักษารูปร่างแบบนี้เอาไว้นะครับผมคือถ้าจะมองแบบว่าให้เห็นภาพเลยคิดว่าร่างของเมกุมิเนี่ยเป็นเปลือกนอกก็ได้นะครับและร่างของสุคุนะเนี่ยเป็นเปลือกข้างในนะครับผมคือพอกระเทาะเปลือกออกใช่ไหมก็จะเห็นร่างจริงอะไรแบบนี้เนี่ยจะเข้าใจง่ายกว่าหรือเปล่าลองคอมเมนต์เข้ามาแล้วกันซึ่งจากที่หลายคนเม้นมานะครับผมก็ได้อ่านบ้างนะครับก็ต้องบอกว่าสุคุนะที่บอกว่ายังไม่ได้เอาจริงกับโกโจในตอนที่แล้วใช่ไหมสงสัยจะเป็นเรื่องจริงนะครับผมเพราะว่ายังไม่ได้เอาร่างที่แท้จริงออกมาเลยนะครับบวกกับว่ายังไม่ได้ใช้อาวุธที่เขาเคยถือในสมัยก่อนด้วยใช่ไหมแต่กับอุราอุเมะเนี่ยก็ได้ใช้แล้วนะครับตรงนี้เนี่ยก็เลยคิดว่ามันอาจจะเป็นจริงอะแหละที่ตัวของสุคุนะเนี่ยคือมันเก่งนะครับแล้วก็มีบางคอมเมนต์ที่บอกว่าเฮ้ยยอมรับได้หรือยังว่าสุคุนะเนี่ยแข็งแกร่งนะครับผมจริงๆยอมรับมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับไม่มีใครจะไปแบบหือกับพี่เขาอยู่แล้วนะครับสำหรับตัวของสุคุนะเนาะเพราะมันเก่งจริงแล้วปูมาขนาดนี้คือแบบว่ายังมองไม่ออกเลยนะครับว่าถ้ายูจิเนี่ยจะมาสู้ด้วยเนี่ยมันจะไปสู้ในอีท่าไหนนะครับเพราะว่าแข็งแกร่งมากๆเนาะต้องเปลี่ยนชื่อเรื่องแล้วมั้งต้องเปลี่ยนกลายเป็นว่ามหามารผนึกเวทหรือเปล่านะครับผมไม่ใช่มหาเวทผนึกมารแล้วนะเพราะว่า มันไม่ใช่แล้วไงเพราะว่าจอมเวทแต่ละคนเนี่ยหรือว่าผู้ใช้คุณไสยแต่ละคนเนี่ยโดนสุคุนะตบล่วงไปทีละคนทีละคนนะครับรวมถึงผู้ใช้คุณไสยที่แข็งแกร่งที่สุดอย่างโกโจซาโตรุด้วยนะครับแต่สิ่งที่หลายๆคนเป็นห่วงนะครับก็น่าจะเป็นห่วงในเรื่องของเมกุมิใช่ไหมว่าจะเอายังไงต่อนะครับเพราะว่าณตอนนี้เนี่ยสุคุนะได้เอาร่างของเขาเนี่ยออกมาแล้วนะครับและร่างของเมกุมิล่ะตัวเมกุมิจะไปอยู่ที่ไหนนะครับซึ่งตรงนี้ถ้ามีใครมีความเห็นดีๆหรือว่าความคิดดีๆเนี่ยเม้นเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับถ้ามันแบบว่าเข้าท่ามากๆนะครับเราจะเอามาทำเป็นคลิปเพื่อที่จะกระจายความคิดของพี่ๆเพื่อนๆน้องๆเนี่ยต่อให้กับพี่ๆท่านอื่นได้รับรู้นะครับแล้วก็จะได้มาแสดงความคิดเห็นกันว่ามันเนี่ยพอจะเป็นไปได้จริงไหมแล้วก็เมกุมิเนี่ยจะรอดหรือว่าจะร่วงนะครับผมอันนี้เนี่ยก็เดี๋ยวเข้ามาคุยกันอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับสำหรับเรื่องราวของเมกุมิเนาะเพราะว่าณตอนนี้เนี่ยไม่รู้แล้วนะครับว่าสรุปร่างเมกุมิเนี่ยมันจะเป็นยังไงต่อนะครับผมตรงนี้เนี่ยต้องรอดูกันว่าสรุปแล้วเนื้อเรื่องเนี่ยจะทำให้เมกุมิเนี่ยตายไปณตั้งแต่ตอนนี้เลยหรือเปล่านะครับแล้วพี่ๆเพื่อนๆน้องๆคิดเห็นยังไงนะครับกับจุดที่ผมได้นำเสนอไปนะครับผมว่ามันมีการเตือนมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะครับพี่ๆคิดว่ามันอาจจะเป็นจุดเตือนจริงๆหรือมันอาจจะเป็นแค่แบบว่ารอยขีดข่วนเท่านั้นนะครับก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันละกันนะครับผมแต่โดยส่วนตัวเนี่ยคิดว่ามันเป็นการเตือนนะครับเพราะว่ามันโฟกัสไปที่รอยตรงนั้นจริงๆนะครับผมถ้าใครได้ย้อนไปดูในตอนที่216เนี่ยก็จะได้เห็นว่ามันแบบว่าโฟกัสแบบจ๋าเลยนะครับผมตรงนี้เนี่ยลองคอมเมนต์แล้วก็ลองพิจารณากันดูนะครับก่อนที่จะจบนะครับผมถ้าใครสนใจเรื่องเสื้อนะครับผมแนวนี้หรือว่าชอบในเสื้อสไตล์นี้นะครับสามารถติดต่อสอบถามที่แฟนเพจเราได้เลยนะครับช่องทางเราเนี่ยมีขายให้นะครับผมก็ไลน์ตามนี้ไปก่อนนะครับและเดี๋ยวถ้าหมดลายพวกนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราเอาเข้ามาใหม่อย่างแน่นอนนะครับมีลายเยอะแยะเลยก็ว่าได้ซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องขอขอบคุณมากนะครับผมสำหรับคลิปในวันนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ด้วยแล้วก็ถ้ามีตรงไหนตกหล่นหรือว่าพูดผิดยังไงเนี่ยขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปเว้ย